ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง คู่มือรักคว้าใจคุณสามี มังงะตอนนี้ก็จะมาถึงตอนที่ สิบเจ็ด หาตอนที่ สิบแปด แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูมังงะก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ กีวีมังงะสบายๆ อย่าลืมไปกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เอ๊ะ ขอโทษค่ะท่านประธาน เมื่อกี้ฉันตกใจมากเกินไปหน่อย เมื่อกี้ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย คุณไม่อยากออกไปจริงๆหรอคะ ยายของฉันเป็นคนแบบนี้แหละ เธอไม่มีวันเปิดประตูให้หรอก วันนี้เราก็คงต้องนอนที่นี่แล้วแหละ แต่ว่าในห้องนี้มีแค่เตียงเดียวเองนะคะ ทำไมเธอจะให้ฉันนอนบนพื้นหรอ หรือว่าเธอจะนอนกับฉันดีล่ะ ไม่ใช่นะคะ คุณอย่าเข้าใจผิด คุณนอนก่อนเลย ฉันยังไม่ง่วง ขอยืมโต๊ะทำงานหน่อยได้ไหมคะ ท่านประธาน อืม แล้วแต่เธอ ดูเหมือนว่าฉันต้องนอนบนโต๊ะแล้วแหละ เฮ้อ ยังดีนะที่โทรศัพท์ยังมีแบตอยู่ เรื่องของเธอก็แล้วกัน จะนอนตรงนั้นจริงๆหรอเนี่ย เวลาเธอไม่พูดแบบนี้ก็น่ารักดีนะ เล่ถิงลี่ คุณหยุดรังแกฉันสักที ฉันต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว ฉันไปรังแกเธอตอนไหนล่ะเนี่ย เธอนั่นแหละที่คอยวนเวียนอยู่รอบตัวฉันตลอด ขนาดหลับยังจะทำแบบนี้กับฉันอีกงั้นหรอ ไหนบอกว่าไม่ชอบฉันไม่ใช่หรอ นอนดิ้นสมัดเลยเธอเนี่ย อืม สืออยู่โม่ ครั้งหน้าฉันจะคิดบัญชีเธอ พอชิงสองจัง อ๋อ ยายบ้าเอ้ย ลืมได้ยังไงว่าเธออยู่บ้านของเล่ยถึงลี่ แถมยังไปเข้าห้องน้ำตอนเขากำลังอาบน้ำอีก เออ ทีแรกฉันแค่อยากจะเข้าห้องน้ำ แต่ว่าเห็นคุณอาบน้ำอยู่ ก็เลยรีบออกมานะคะ นี่ขนาดรีบออกมานะ ฉันยังเห็นเธอรีบจ้องหน้าประตูอยู่ตั้งห้าวิไม่ใช่หรอ ฉันสาบานว่าไม่ได้ตั้งใจแอบดูคุณจริงๆนะคะ ใครสาบานใช้สองนิ้วกันละเนี่ย ทำไมเขายังดูโกรธอยู่อ่ะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเดาใจยากสุดๆไปเลย แต่จริงๆฉันก็ควรจะชมคุณถึงจะถูก เพราะคงจะไม่มีใครที่จะมีโอกาสมาเห็นแบบฉัน ท่านประธานนี่หุ่นดีสุดๆไปเลยค่ะ แบบนี้เธอยังจะมาปากแข็งไม่ยอมเป็นผู้หญิงของฉันอีกเนี่ยนะ ฉันก็แค่กลัวว่าคุณจะมาแปดเปื้อนเพราะฉันต่างหากใช่ไหมล่ะคะ คุณเป็นผู้ชายที่ perfect ขนาดนี้ก็ต้องคู่ควรกับผู้หญิงที่ perfect เหมือนกัน ฉันเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นต้องมาปรากฏตัวเร็วๆนี้แน่ค่ะ ใช่แล้วต้องแบบนี้สิ สืออยู่โม่ เธอจะเป็นอะไรกับเล่ยถึงลี่ไม่ได้เด็ดขาด แล้วถ้าฉันให้โอกาสเธออีกครั้งล่ะ ฉันเชื่อเสมอว่า คนทุกคนควรมีจุดมุ่งหมายของตัวเอง ถ้าเราทำอะไรไม่มีจุดมุ่งหมาย เราจะทำสิ่งเหล่านั้นมันแย่ลงไปอีกนะคะ งั้นเหรอ เมื่อคืนที่เธอกอดฉัน ฉันไม่เห็นว่าเธอน่าจะเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้เลยนะ ฉันนึกว่าเมื่อคืนฉันฝันว่าไปนอนที่เตียงที่ไหนได้ ฉันนอนที่เตียงจริงๆนี่หว่า ตอนฉันนอนเผลอไปกอดเขา งั้นเหรอเนี่ย หากุญแจทั้งคืนเลย ในที่สุดก็หาเจอสักทีแล้วเนี่ย ออกมาทานข้าวเช้ากันเร็วเด็กๆ ผมมีประชุมขอตัวก่อนนะครับ คืนนี้ไม่กลับนะ ไม่ต้องเตรียมข้าวให้ผม เจ้าเด็กคนนี้ทำไมถึงได้เย็นชาขนาดนี้นะ เสี่ยวโม่ หนูอย่าเป็นแบบเขานะลูก คุณยายคะ หนูว่าอย่าจับคู่ให้พวกเราเลยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะ วันนี้หนูต้องไปทำงานยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะ คุณยายคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้หนูยืมเงิน เดี๋ยวหนูจะรีบหามาคืนนะคะ ถ้ามีอะไรให้ยายช่วย หนูก็มาหายายได้ตลอดเวลานะลูก ยายไม่ปฏิเสธหรอก งั้นหนูมาเป็นผู้ดูแลให้บ้านเราดีไหม สักปีหนึ่งก็ได้ ถ้าหนูมีเวลาก็มาช่วยทำกับข้าวได้นะลูก ไม่รบกวนเวลาทำงานหนูหรอก จะได้หาโอกาสให้สองคนนี้ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆ ได้ค่ะ ดีจังเลยรีบไปทำงานเถอะนะ เดี๋ยวยายเรียกให้คนขับรถไปส่ง ลุงเฉินคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งหนู นี่ไปอ่อยตาแก่ที่ไหนได้อีกแล้วหรอ ยังจะมาอวดดีอีกนะ รู้ทั้งรู้ว่าความสามารถของเธอสู้ฉันไม่ได้ เธอรู้ว่าต้องโดนไล่ออกแน่นอนสินะ เธอเลยต้องรีบไปอ่อยผู้ชายเอาไว้ เธอนี่มันเป็นผู้หญิงสมส่วนสมมัดหน้าด้านสุดๆ สวัสดีค่ะหัวหน้า เฉียวโม่คุณยายคนเมื่อวานคือใครหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ ขนาดผู้บริหารของเรายังไปต้อนรับด้วยตัวเองเลย พอดีว่าฉันเจอเธอตอนที่เธอเป็นลมนะคะ ฉันก็เลยช่วยเธอเอาไว้ เรื่องอื่นฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ เออ ตั้งใจทำงานให้ดีนะ ฉันคอยดูอยู่ ฮัลโหล คุณนายเสิงคะ แล้วคดีของเสิงฮั่นหนาจะยังไงต่อดีล่ะเนี่ย งั้นไปกินข้าวก่อนดีกว่า คุณนายเสิงมาได้ยังไงคะเนี่ย แกมันนางสารเลว